ถ้าคุณพิธาสมมติเป็นฝ่ายแพ้คุณพิธาจะทำยังไง
ก็ต้องประกาศความพ่ายแพ้ยินดีกับคู่แข่งนะครับเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งเอาประเทศมาเป็นที่ตั้งแล้วก็เตรียมที่จะส่งมอบงานให้กับ คนที่ชนะการเลือกตั้งที่ประชาชนให้ฉันทามติในการทำงานมาเพื่อที่จะให้เขา หวังว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคู่แข่งกันในช่วงการหาเสียงแต่หลังการหาเสียงเขาจะทำงานได้ดีที่สุดเพื่อประเทศชาติในในแบบฉบับของเขาผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญของระบบประชาธิปไตยที่เป็นระบบ แล้วก็ไม่ใช่เป็นแค่รัฐบาลไหนรัฐบาลหนึ่งที่ถึงแม้ว่าตอนก่อนเลือกตั้งจะสู้กันเต็มที่แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีระดับหนึ่งในการร่วมมือกันที่จะส่งต่อมอบงานต่อให้มันให้มันสามารถทำงานต่อได้ส่วนคนที่จะรับงานมอบไป
คือมารยาทในความหมายแบบที่คุณพิธาเข้าใจแบบสากลมันต้องแบบนี้
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะ
ต้องต้องยอมรับความพ่ายแพ้แล้วประกาศที่จะร่วมมือให้เขาส่งต่อให้เขา
มัน จริงๆอ่ะมันไม่
หรือไอ้ช่วงนี้เขายังรักษาการอยู่นะคุณเที่ยวมาเรียกหารือคนนั้นคนนี้เป็นการไปกดดันไหม
จริงๆมัน อ่าอันนั้นเดี๋ยวอธิบาย จริงๆผมคิดว่าไม่ใช่แค่สากลนะครับมันก็คือสามัญสำนึกมากกว่า
อุ้ยสามัญสำนึกเลย
สามัญสำนึกว่าเป็น common sense ว่าถ้าเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งเอาประเทศมาเป็นที่ตั้งมันก็ต้องสามารถที่จะให้เขาเนี่ยสามารถทำงานได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในแบบฉบับของเขานะครับ